เราเป็นคนที่เรามั่นใจว่าเราทำเพลงได้เร็วที่สุดในทีม คือแบบอาทิตย์ครึ่งจบเพลง เรียนดนตรีมากับคนที่แบบเก่งที่สุด เราฝึกงานกับคนที่เก่งที่สุดมาแล้ว เราทำงานกับคนที่หลายคนมากที่เก่งที่สุดที่เราคิดไว้แล้วนะในเมืองไทยเนี่ยครับ เราก็คิดว่าโอเค เราพอที่จะมีหนทางทำได้ พอไปที่ Nashville เนี่ยโอ้โหตกใจเลยเพราะว่าทุกคนเก่ง ทุกคนไว ทุกคนแม่น คือแบบโอ้โหกลายเป็นแบบอนุบาลไปเลย
Everything still be right. Just you stop to cry. Never know about this life,
ผมเคยอยู่ในเหตุการณ์การที่แบบว่ามีคนมาเสนอเพลง
but you know we must try.
นะครับมีนำเสนอเพลงกับที่องค์กรนี่แหละ แล้วก็เขาก็ฟังแล้วก็เขารู้สึกว่าเออยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เชื่อไหมเขาเปิดคอม เปิด loop กลอง กลองตีแล้วเขาก็เด็ดกีตาร์อัดแป๊บเดียวเสร็จเลย อีกประมาณชั่วโมงเดียวอ่านี้เพลงใหม่ผมเสนอคุณ ผมยังไม่กลับ ผมจะเสนอต่อ คือแบบโห พอไปเจอเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ย เราก็เราก็ทบทวนเนาะ แล้วเราก็คิดคิดแบบย้อนเลยปัญหามันอยู่ตรงไหนวะ เขาเคยบอกว่า เขาเคยบอกว่าความลับของการทำเพลงเนี่ยนะ ที่จะให้คนฟังได้อย่างลื่นไหล คือคุณต้องทำในวันที่มันลื่นไหล ผมก็คิดแบบ เหมือนกับคิดแบบซื่อบื้ออะโหที่นี่มันแต่งเพลงกันเร็วจัง แล้วมันฟังดูดีเรามีไหมเพลงที่แบบแต่งเร็วๆ ปรากฏว่ามี มีอยู่ประมาณสี่เพลง ที่แต่งแบบห้านาทีเสร็จ แล้วไม่ไม่ไปเปลี่ยนอะไรเลย ผมก็เลยเอาใหม่ ลองตั้งต้นจากตรงนั้น พอส่งไปปรากฏว่าอ้าวผ่าน การทำทำงานเลยเปลี่ยนเลย เปลี่ยนแบบพลิกเลยฮะ เราเริ่มรู้แล้วว่าเราจะแบบไปสู้กับเขายังไง
ส่งท้ายปีนี้ The Big Mountain ลุย
เขาจะมีกฎสามข้อของการพิสูจน์พอร์ตของเรานะครับสามข้อนี้คือเขาจะพูดหมดเลย วงการของที่นู่นฮะคือถ้าคุณเริ่มต้นได้ดี คุณจะได้เล่นในคลับ ถ้าคุณเริ่มต้นเล่นในคลับได้ดี คุณจะได้เข้าไปเล่นใน theater ในคลับเนี่ยนับนับนับเท่าไหร่ถึงนับเป็นคลับก็คือ ห้าสิบถึงร้อยที่นั่งนะครับถ้า ห้าสิบถึงร้อยที่นั่งคุณโซเอาซึ่งซึ่งเคยมีละของผม คุณจะเล่นใน theater theater เท่าไหร่ประมาณห้าร้อยถึงพันหรือ สองพัน ประมาณนี้ ถ้า theater sold out คุณจะได้มาขั้นสุดท้ายคือ คุณจะได้เล่นใน stadium คือคนที่นู่นเขาไม่เชื่อคำพูดลมปากกันแน่นอนอยู่แล้วอีเมลคำพูดการโทรกันเลยไม่มีผลเลย คุณต้องเอามาโชว์หลักฐาน คุณทำงานที่นี่คุณได้ไปที่นี่ คุณเรียนกับคนนี้คืออะไรคุณต้องมีหลักฐานเป็นวิดีโอเป็นภาพ นะเลยเป็นสาเหตุว่า โห การเก็บโปรไฟล์นี่คือแบบสำคัญ สำคัญยิ่งกว่า ยิ่งกว่าการไปออดิชั่นอีกนะครับ เพราะนั้นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมการได้เล่นใน stadium ครั้งนี้ผมถึงได้แบบจะต้องเก็บให้ได้ แบบ กังวลมากกว่าการ perform อีกนะ
And it's good when you lie, and when you die.
โอเค ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราออกซิงเกิลแรกนะ Enter Sandman โอ้ยิ่งใหญ่มากเลย Enter Sandman กำลังจะหมดปุ๊บ ต่อด้วยอีกเพลงหนึ่ง Sad But True แล้วก็ทัวร์ทัวร์ใหญ่จัดเลยอะไรเงี้ยนะเป็นไปตามเหมือนกับ follow ผลที่เกิดขึ้นจากจากเพลง แต่ว่าตอนเนี้ย ในระบบภาพรวมทั้งหมดนะครับที่ที่ผมจะใช้เป็นการทำงานก็คือ แล้วถ้า success ที่สุดคืออะไร success ที่สุดก็คือ ทุกคนได้รู้ได้เห็นมันกระจายไปทุกที่ เพราะฉะนั้นเป็นสาเหตุว่าทำไมบางอย่างมันถึงได้เกิด ทัวร์ก่อน ออกเพลงทีหลัง หรือว่าทัวร์ทัวร์ไปแล้วออกเพลง หรือมีกระทั่งแบบทัวร์ทัวร์อยู่แต่งเพลงแล้วออกฝรั่งเขาเรียกว่า make noise นะฮะก็คือทำแบบ buzzing ซึบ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 ตรงนี้รวมกันนั่นก็เป็นกระแสใหญ่กระแสเล็กๆอย่างนี้ครับ
เออ
ซึ่งเราไม่มีทางรู้เลยว่าแบบใครนะที่เขาดูเราอยู่ หรือเขาตามเราอยู่ แต่เขาไม่พูด มันไม่มีอะไรที่เป็นศูนย์หรือหนึ่งหรือสิบ ที่มันแบบเป็น exactly อีกแล้ว มันจะมันจะต้องเป็นแบบ อะไรที่เร็วที่สุด แล้วดีที่สุด ดีที่สุดคือเร็วที่สุด
I do anything for you. All of the everything and everything what to do.
วง Big Mountain ตัวนักร้องนำชื่อคุณควีโน่นะครับคุณควีโน่เนี่ย ก็เหมือนกับว่า มีไอเดียอยู่อย่างหนึ่งขึ้นมา เขาอยากจะ ทำ collaboration กับศิลปินอื่นดูบ้างนะครับ หลังจากที่วง Big Mountain เนี่ยก็ success จากเพลง Baby Love You Way นะครับ ทีนี้ มันมีอยู่ว่ามีอยู่คืนหนึ่ง ทาง ที่ที่องค์กรเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยคุณคุณเปิด คุณลงแอปพลิเคชัน WhatsApp หน่อยดิเขาบอกเออเนี่ยเดี๋ยวมีคนจะแนะนำให้รู้จักนี่มีสามคน มีบอสผมมีผมแล้วบอกเดี๋ยวเดี๋ยว add เพื่อนเข้ามาอีกคนพอ add เข้ามาปุ๊บ Quino Big Mountain บอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ผมบอกมีอะไรมีอะไร ผมก็แอบถามเขาส่วนตัวเขาก็ไม่บอก บอกเออเออเนี่ยเดี๋ยว Quino มาคุยในไลน์กลุ่ม ผมก็ทักทายอ้าวสวัสดีครับคุณโอ้สบายดีเหรออะไรเงี้ย ตามมารยาททุกอย่างแบบอ้อมค้อมไปเรื่อยเลย
คนไทยอ่ะเออไม่ถามหรอกอะไร
คนไทยใช่ คนไทยพอ add add กันในแอปใช่ไหมก็ มีคนไทยก็อ้อมค้อมเลยนั้นคุณน่าจะมามาเมืองไทยบอกผมเลยนะอะไรเงี้ยผมจะแบบดูแลอะไรงี้ ยังไม่ทันคุยจบเลย เขาบอกเนี่ย เขามาไทยเนี่ยเขาอยากจะ collaboration ทำ collaboration กับศิลปินไทย ในใจคิดเลยนะเอ้ยกูต้องมีมารยาทแค่ไหนวะหรือว่าหรือว่าเขาถามมาเนี่ยเพราะเห็นว่าที่ไทยเนี่ย เราก็มีออฟฟิศที่ทำบริษัทคอนเสิร์ตเหมือนกันอะไรเงี้ยเผื่อจะแนะนำใครได้ ยังอุตส่าห์คิดในใจ มีใครที่เราพอจะรู้จัก สมมติก็ไป col collab กันแล้วเราไปขอ collab อีกนิดนึงอะไรเงี้ยหรือไปเล่นอะไรเงี้ย แล้วอยู่ดีเขาก็บอกมาเลย ว่างไหมเนี่ย ทำไมอะมาทำ collab กัน โอ้โหผมกรี๊ดลั่นบ้านเลย ผม cap ไปประมาณสิบ cap อะกลัวมันหาย
เปลี่ยนไปใจไม่ได้แล้วนะเว้ย
ใช่ใช่ที่แบบเขาเขาแวะมาหาเราแค่สองวันเอง เราก็เลย โอเค มีใครมั่งเนี่ย รอบตัวที่แบบพอจะเล่นเพลงแบบโอ s คูลได้เร็กเก้บลูฟังอะไรเงี้ย ก็เลย ลงตัวที่สุดทิติ แล้วก็มีเจ้าใหม่มือเบสวงวงพายคุณป้า
อืม
โอเค ก่อนเข้ามาวันเดียว เรานัดรวมกัน ลองแจมกัน มันก็ออกมาไม่เร็กเก้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโอเคเรามี ground แล้วว่าถ้าเราทำออกมาเนี่ยมันจะเป็นแบบเร็กเก้ร็อกหรืออะไรประมาณไหนนี่ แต่ว่า ชีวิตจริงนะครับ เกิดขึ้น วันรุ่งขึ้น มีเวลาของซ้อมสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงนี้เขาก็แบบคิดว่าเอ้ยมันยาวไปแล้ว
อืม
ผมว่าผมก็แบบโอ้โหมันไม่พอหรอกสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับ ก็เสร็จปุ๊บ เราก็เริ่มเล่นกันแบบ ไม่มีอะไรประติดประต่อเลย ผมก็เขาบอกอ่าไหนลองเล่นเล่นอะไรก็มามาก็ได้ออกมาสักอย่างนี้ผมก็เล่น กีตาร์มี delay มีนู่นมีนี่ มันก็ไม่ใช่เรเก้นะครับ
อืม
พอเล่นสักพักเขาก็เริ่มตีคอร์ดเรเก้ทับเข้าไป จะจะ สักพัก มองหน้ากันทุกคนให้ตาม พอตามปุ๊บเอ้ยมันเกิดเริ่มกลายเป็นมวล เสร็จปุ๊บก็บอกโอ้วันนี้เหนื่อยละ ผมก็ แย่แน่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะวันรุ่งขึ้น จองห้องอัดไว้
อืม
ทุกคนมองหน้าแบบยังไม่มีอะไรเลย
อืม
เหมือนกับไม่มีอะไรเลยอะ
แย่แน่
แย่แน่ ขับรถยังไม่ทันถึงบ้านเลยส่งเขาที่โรงแรม บอกเอ้ย I'm ready แล้ว พรุ่งนี้เจอกันใช่ไหมเที่ยง บอกใช่เดี๋ยวผมไปรับเที่ยง บอก I'm ready แล้ว แล้วผมก็เฮ้ย ready แล้ว พอมาถึงห้องอัดเขาบอกเขามีเพลงแล้ว วงก็ตื่นเต้นกันโหมีเพลงแล้ว วงแบบสามคนสี่คนครับ ไอ้เราก็มองหน้ากันแล้วแบบ เอ๊พี่แกเสียดายเวลาสตูดิโอหรือเปล่าเนี่ย พี่แกเลยแบบ
ยำยำมา
บอกบอกว่ามี
เออ
อะไรเงี้ย ปรากฏ พอเล่นจริงปุ๊บ ทุกคนต้องตามให้ได้นะ เขามีเพลงที่แบบ เสร็จมาแล้วอ่ะ อยู่ในหัวเขาอ่ะ ผมนึกถึงตอนที่ผมเคยดู คลิป การทำงานของไบรอันอดัม เขาจะมาพร้อมกับไอเดียบางอย่าง คอนเซปต์บางอย่าง แล้วก็ท่อนฮุกบางท่อน ท่อน verse อะไรไม่มี
อืม
เดี๋ยวดูซิว่ามันจะนึกถึงอะไร คือแบบโอ้มันการทำงานอย่างนั้นน่ะคืออย่างนี้นี่เองเหรอ แล้วท่อนสุดท้ายที่แบบ อัดมาถึงแล้วเนี่ยยังไม่มีเนื้อ เขาก็ร้องว่า เอ่อมีสิ่งมากมายที่อยากจะบอกแต่ตอนนี้ ขอโทษด้วยเพราะว่าลืมจริงๆลืมไปหมดแล้วทุกอย่าง เมื่อมาอยู่ตรงนี้กับเธออะไรเงี้ย คือแบบ จริงๆคือมึงลืมแหละ <laughs> ว่าจะร้องอะไรแต่
มึงลืมจริงมึงลืมจริงๆเนี่ยแหละ
แต่แบบว่าเขียนซะสวยเลยอะแล้วแบบโห นี่เหรอคือแบบ world class เหรอ เนี่ยครับ สิ่งที่แบบ คุ้มแล้วอะ แบบ คิดในใจเลยโหไม่ว่าหลังจากนี้จะต้องเจออะไรนะ คุ้มละ